โอ้ย เกิดอะไรขึ้น ขออนุญาต โอเค เปิดไฟหน่อยนะคะ วันนี้ไปช้อปปิ้งมา วันนี้นะคะ แม่ปามก็ไลฟ์สดในห้องนอนเลยนะคะ อืม ไม่รู้จะสวยกับไรล่ะพี่น้องเออนี่ก็ดอก ชุดก็ดอกนะ นี่น่าจะมีอีก เอออ่ะ เอ่อ ทั้งหมดนี้เกือบ สามพัน บาท มาดูกันนะคะ ว่าแม่ปามซื้ออะไรมาบ้าง จะเห็นทุกคนจะเห็นว่าจากวันที่แม่ปามไลฟ์ว่าหน้าเป็นสิวนะคะ แล้วก็ ไปเอ่อผิวดำเนื่องด้วยว่าไปดำน้ำมาใช่ไหม ทีนี้พอหน้าขึ้นเป็นสิวปุ๊บแม่ปามก็ใช้ น้ำผึ้งล้างหน้าใช่ไหมคะของกิฟฟารีน แล้วก็ปล่อยตัวเองให้แบบว่าไม่ใช้ครีมทาหน้าไม่ใช้เครื่องสำอางอะไรเลย เป็นเวลาสี่วันด้วยกันนะคะ ก็เห็นว่า เอ่อ สิว ยุบลงแล้วทิ้งริ้วรอยทีนี้ ทิ้งริ้วรอยนะคะ แล้วก็วันนี้ที่ไปช้อปปิ้งศูนย์กิฟฟารีนเนี่ย เพราะว่า มีลูกค้าสั่งของมาด้วย แล้วก็ ตัวเองจะซื้อของบำรุงตัวเองด้วย คือผิวดำมากทุกคนดูนี่ หนึ่ง สอง สาม ยิ่งขายิ่งไม่ต้องพูดถึงนะคะ เราจะเน้นบำรุงกันวันนี้ อ่ะ มาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่จะเป็นบินนะคะ เอ่อ เรื่องเน้นน้ำหนักไม่เน้นแล้ว ทุกคนจะดูว่าจะผอมแล้วนะคะ ไม่ใช่จะผอมคือผอมลงตามเป้าแล้วคือ หกสิบ ตอนนี้ลดลงไปเหลือ ห้าสิบเก้า แล้วนะคะ ที่แอมซื้อมานะคะ ตัวนี้ ก็ซื้อมากินเองแหละนะคะ วีแกน วีแกนก็คือเป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง ถั่วลันเตาผสมแคลเซียมและวิตามินดี ช่วยในเรื่องบำรุงกระดูกด้วยนะ อืม เขาบอกว่าอร่อยนะ ตัวเนี้ย วีแกน วีแกนตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ ซอง สามสิบ ซองในราคาสมาชิก เอ่อ แปดร้อยยี่สิบห้า บาท ราคาเต็มกล่องเนี้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้แม่อาจจะกินเองนะคะ อ่ะ ต่อไป ยาสีฟัน นี่ของพี่สุ นี่ของพี่สุนะคะ ยาสีฟันนี่ของพี่สุ กล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สองกล่อง นี่น่าจะใช้ได้สักครึ่งปีนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อไป ก็จะมี <coughs> นี่ซื้อมาใช้เอง เป็นแชมพูและครีมนวด นี่ซื้อมาใช้เองนะคะ อยากลองดมกลิ่นอะแกะเลย คือซื้อมาใช้เองก็จะรีวิวเองด้วย ไม่ใช่รีวิวที่จะสระผมให้ดูนะคะ รีวิวกลิ่น มันเป็นหญ้า มันเป็นหญ้า กลิ่นมันจะเป็นแบบไหนดูก่อน ก็หอมธรรมชาติอยู่นะคะ ไม่เคยใช้ตัวนี้ไม่เคยใช้นี่ซื้อมาลองนะคะ ซื้อมาลอง แชมพูและ conditioner นะคะ นี่ใช้เองนะคะ เดี๋ยวไปสาดูแล้วก็เดี๋ยวมาบอกว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะแชมพูกับ conditioner เนี่ยแชมพูเนี่ยอยู่ที่เอ่อร้อยหกสิบห้า conditioner อยู่ที่ร้อยแปดสิบนี่คือราคาสมาชิกนะคะ ต่อไปนะคะ โฟมล้างหน้าดีท็อกผิวนี่ของแม่ค้าสวย ขอบคุณค่ะ โอลีหนูรัก แอะของเรานะคะ ได้ไปทำงานที่ชอบแล้วนะเพื่อนนะ <laughs> โอเค นี่คือ โฟมล้างหน้า charcoal detox ผิวนะคะ ต่อไป ตัวนี้ ตัวนี้ ใช้สิทธิ์แลกซื้อมานะคะ ใช้สิทธิ์แลกซื้อมา ในราคาสองร้อยแปดสิบ ราคาเต็มเนี่ยน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละนะคะ ตัวนี้เนี่ยถามกับ น้องพนักงานว่า <laughs> กินเพื่ออะไร เขาบอกว่า ให้ผิวใส ผิวสว่าง ผิวกระจ่างขึ้น บำรุงผิวนะคะ ลดรอยริ้วรอย ฝ้ากระ นี่ตัวนี้เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวจะลองดู ตอนนี้นะคะ กระเห็นไหม กับรอยสิว เห็นไหม ตัวนี้เห็นไหม แล้วก็ผิวดำเห็นไหม มันจะมีตัวที่กินแล้วผอมอยู่ค่ะ อ่า มันจะกิน อ้าว พี่แดน <laughs> พี่แดนสวัสดีค่ะพี่ มันจะกิน มันจะมีตัวที่กินแล้วผอมอยู่ค่ะ ตัวกาแฟคุมหิวกับโกโก้คุมหิวนะพี่นะ <laughs> จะเอาจริงไหมอ่ะเออถ้าเอาจริงอ่ะซื้อไอ้แถวบ้านได้พี่แดน ซื้อกิฟฟารีนนะพี่นะ เอารหัสปั๊มไปซื้อได้ราคาสมาชิก ตัวนี้นะคะ ต่อไป อ่านี่กระเทียมของคุณครูแอดของเรานะคะ สั่งซื้อไว้ลดคอเลสเตอรอลนะคะ อ่าตัวนี้กระเทียมนะคะ สมาชิกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้ของลูกค้าแกะไม่ได้เด้อ ต่อไปตัวนี้นะคะโคเอนไซม์ คิว สิบ นี่กินเอง กินเองยังไงนะคะ คือแม่ปามไปเจอกับคุณหมอที่ดูแลเรื่องสมอง ไม่ได้ไปเจอนะคะ ดูใน TikTok แล้วพอดีว่าเลื่อนเลื่อนเจอ เกี่ยวกับคนที่เป็นไมเกรนนะคะ ก็คือเขาบอกว่า ต้องต้องกินตัวเนี้ย ตัวที่มีชื่อว่าโคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ยนะคะ มันช่วยได้เรื่องเรื่องปวดไมเกรน แต่สิ่งที่จะพ่วงมาด้วยก็คือเรื่องผิวลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำ นี่ตอนนี้แม่อาจจะกินก็จะกินตัวนี้ ไม่ว่าจะไม่เน้นไม่เน้นผอมแล้วค่ะ ทุกคนจะไม่เน้นลดลดน้ำหนักแล้ว แต่ที่ใครใครที่จะลดน้ำหนักก็ได้นะทักมาได้นะคะ มีบริการจัดส่ง เอาราคาสมาชิกไปเลย ตัวนี้นะคะแม่อาจจะเน้นผิวละ เพราะว่าเราไปดำน้ำมาทุกคน เนี่ยเห็นไหมเป็นแถบ อืม เสื้อคาดกันนั่นที่สำคัญนะ นี่เห็นไหมเป็นแถบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะ เมื่อก่อนขาวนั่นเห็นไหม <laughs> ตอนนี้ดูแขนอยู่ที่หอยไลฟ์ในห้องนอนนะคะ ทุกคนไลฟ์ในห้องนอนรกๆหน่อยนะอืม สองตัวนี้แล้วนะคะที่ปั๊มจะกิน ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ ตัวที่ได้มาอีกตัวหนึ่งนี่คือครีม Astaxanthin Age Defying Facial Facial Cream สำหรับชะลอการเกิดริ้วรอย นะ คือเน้นบำรุงล้วนๆนะคะ เดี๋ยวตัวนี้แกะให้ดู เดี๋ยวตัวนี้แกะให้ดู เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนตัวสุดท้ายทั้งหมดสิบเอ็ดชิ้น ตัวนี้แม่ปาม ซื้อมาแลกซื้อมาราคาจริงไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่แม่ปามแลกซื้อมา เบอร์ศูนย์สอง ตอนนี้หน้าไม่ได้ทาครีม เออ หน้าทาครีมแต่ไม่ได้ทาแป้งมานะคะ เดี๋ยวจะลองลงแป้งให้ดู คือคนที่แนะนำแม่ปามว่าน่าจะใช้เบอร์ศูนย์สองคือใครรู้ไหมทุกคน <laughs> พูดเหมือนเหนื่อยเหนื่อยจังครับ ค่ะเหนื่อยตอนนี้เป็นไมเกรนอยู่ แต่ว่าคือเอามาเปิดให้ทุกคนดูนะคะ คนที่แนะนำปามคือผู้ชายค่ะทุกคน ผู้ชายที่เป็นน้องพนักงานที่ศูนย์กิฟฟารีนเนี่ย เขาบอกว่า พี่น่าจะใช้ศูนย์สองนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องเขาพูดจริงไม่จริงนะคะ สวัสดีคุณบอสโอโซนฮะด้วยนะคะ อันนี้ซื้อมาใช้เอง ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ใครสนใจทักมาถามได้ว่าตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่ มันคือกิฟฟารีน Innovia Forest Compact Powder เอส พี เอฟ ห้าสิบ กันแดดได้ด้วย โอ้ยเห็นไหมว่าไหมคะทุกคน เห็นหมดเลย อ่ะ เอ่อเหนื่อยเลยนะคะ วันนี้ฟังเสียงเหนื่อยๆก็เหนื่อยจริงนั่นแหละเป็นไมเกรนนะคะ กินไอไอกินบูฟเฟ่นไปแล้ว นี่ไงถึงต้องไปหาตัวนี้มากินไงคะโคเอนไซม์ คิว สิบ อ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอากระจก ไม่ใช่กระจก คิดว่ากระจกนะคะ มันเป็นฟอยล์ นี่ตัวนี้ อ้าว ก็ไม่ใช่กระจกเหล่าอะไรวะ หรือมันต้องผันผือ ไม่ได้ มันต้องผันผือเนี่ย มันเป็นยังไงอ่ะ มันไม่ใช่กระจกหรอ มันเป็น refill หรอ มันเป็นอะไรวะ Innovia มันต้องมีกระจกสิคะทุกคน ใช่ไหม อืม ลืมใส่กระจก ทุกคน มันต้องเป็นกระจกใช่ไหมอ่ะ เออ มันต้องเป็นกระจก อันนี้ไม่มีกระจก แล้วก็เป็นพับเลย ไม่กระจกอะคะ กระจกอยู่ไหนอ่ะ อืม เดี๋ยวต้องไปไลฟ์สดขายกางเกงอีกกำลังจะเรียกพลังอยู่นะมันต้องมีกระจกตรงนี้ มัน อ๋อมันมันมัน พลาสติกอุ้มไว้ อืมเกือบไปแล้วเนาะ เนี่ยทุกคนนี่เห็นไหม มันคลีออกได้เนี่ย อ่ามันอืม กระจกค่ะพี่น้อง อ่ะมา ดู กันว่าเบอร์ศูนย์สอง ที่ผู้ชายแนะนำมา จะใช้ได้ไหม ผู้ชายแนะนำแป้งให้คิดดู น้องผู้ชายอะ ที่ร้านที่ศูนย์กิฟฟารีนอะ ปิดมิดไหมเนี่ย นี่ลองนะคะลอง ลองเฉยเฉย จริงๆจะเอาแป้งตัวอื่นแหละ แต่ว่าแลกซื้อได้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบราคาเต็มไม่รู้เท่าไหร่ โอ้ ใช้ได้อยู่นะ ปิดรอยสิวมิดเลย อย่าใช้เยอะเสียดายเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำนอน อ่าใช้ได้ เทียบกับข้างนี้ ที่ไม่ได้ใช้เอาตายค่ะลบรอยได้ไหม อืม เออใช้ได้ นี่คือข้างที่ทา โอ้ เอาศัพท์ภาษาแบบนักรีวิวนะคะก็มันก็จะช่วยเบลอผิวไปให้มันสว่างขึ้นนะคะแล้วก็เออ พอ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 เหนื่อย หายใจ อันนี้ของตัวเองใช้ได้นะคะนี่ของตัวเองเพราะมันหมดพอดีโรงเรียนจะเปิดเราต้องแต่งหน้าถึงแม้ว่าเราจะทาลิปสติกแล้วเขาจะมองไม่เห็นก็ตามเพราะเราจะต้องใส่แมสไปโรงเรียน อันนี้คือใช้เองนะใครสนใจนะคะตอนนี้กิฟฟารีน Innovia Forest นี่ต้องต้องซื้อของ สองพัน กว่าบาทถึงจะแลกซื้อได้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะตอนนี้ นะคะ เอ่อต่อไปครีมทาหน้าลดริ้วรอยสำหรับคนอายุเยอะแล้วอย่างเรานะคะก็เกือบสี่สิบแล้วก็เอ่อ ไม่อยากพูดถึงอายุเลย นี่ราคาเต็มแพงอยู่นะคะเนี่ย อันนี้ได้ฟรี ได้ฟรีเพราะเราซื้อของเยอะเราก็เลย เขาบอกว่า สองพัน กว่า ต่อหนึ่งใบเสร็จได้ สองพัน กว่าเนี่ยได้รับฟรีนะคะตัวนี้รู้สึกว่าตัวนี้อยู่หลายร้อยอยู่เด้อ หลายตังเนี่ยตอนเนี้ยใครอยากรู้ราคาเต็มนะคะราคาสมาชิกทักมาถามได้เลยเดี๋ยวตอบให้ เปิดตรงนี้แล้วเอาไหน แพ็กเกจสวยนะตัวนี้นะ แอสตาแซนติน อุ้ย สวย มีไม้ปาดมาด้วย เราจะรีวิวแบบไม่เว่นเวอร์นะทุกคนนะ นี่นี่หน้าที่แม่ปามทาแป้งพับไป ด้านนี้ไม่ได้ทา เดี๋ยวจะมาลองครีมด้านนี้อ๋อไม่เอาไม่ลองดีกว่า ครีมเนี้ยมันเป็นครีมที่เขาให้ทาตอน ควรวอร์มผลิตภัณฑ์ก่อนทาลงผิวหน้าเสมอ ควรวอร์มผลิตภัณฑ์ก่อนทาลงผิวหน้าเสมอ วอร์มพันพื้นโดยใช้อุปกรณ์ตักผลิตภัณฑ์ในปริมาณที่เหมาะลงบนมือซ้าย แล้วใช้นิ้วมือขวาวนไปมาสักครู่ จนเนื้อครีมเริ่มอุ่น จากนั้นแตะผลิตภัณฑ์ลงบนใบหน้า นวดเบาๆเป็นวงกลม ในทิศทางผิวขึ้นอ่ะ เริ่มจากกึ่งกลางใบหน้าไล่ออกไปสู่กรอบหน้าเป็นประจำทั้งเช้าและก่อนนอน อ๋อใช่ไลฟ์คนเดียวค่ะ ไลฟ์คนเดียวนะคะ มีใครอยู่ข้างหลังหรอ ไม่มีหรอกค่ะ <laughs> วิธีใช้ อุ๊ยดูดี อืมเนื้อครีมเป็นแบบนี้จ้า เนื้อครีมเป็นแบบนี้จ้า นะคะเนื้อครีมแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอบางทีคืนนี้ก่อนนอนอาจจะมารีวิวครีมให้ดูกัน นะคะ เขาต้องให้ warm ก่อนก็คือทำให้มันอุ่นแล้วก็ทาลงบนหน้า นะคะ น้องน้ำขิงไปไหนคะครู น้องน้ำขิงอยู่ข้างล่างค่ะ กำลังเล่นกับน้องน้ำมูกับน้องนภัสอยู่ เขาก็อยากไลฟ์ด้วยแหละ แต่ว่าแม่ปาไม่ให้ไลฟ์ครูไม่ให้ไลฟ์ครู เพราะว่าครูจะรีบไลฟ์รีบไปรีบกลับรีบไปรีบกลับรีบเสร็จเดี๋ยวครูต้องไปไล่ขายกางเกงต่อนะคะ เอาใช้ไม่ได้อันนี้ใช้เองก็ไม่แก่แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะกินแบบเน้นบำรุงบำรุงผิวนะคะ ไม่ลดน้ำหนักแล้วเพราะน้ำหนักโอเคแล้วจากหกสิบเจ็ดเหลือห้าสิบเก้าแล้วตอนนี้นะคะ ก็ชุดก็หลวมโพลงๆกันไปเลยนะทุกคนให้ดู ชุดก็หลวมโพลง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 ไปเลย วันนี้ไปซื้อเสื้อก็ได้เสื้อเบอร์ เอ็ม มา ได้เสื้อเบอร์ เอ็ม แล้วก็ได้กระโปรง เอว สามสิบเอ็ด มานะคะ จาก เอว สามสิบสาม ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีอ่าแล้วก็ตอนที่อยู่ที่ศูนย์กิฟฟารีนก็มีอ่าลูกค้าโทรมาสั่งโกโก้สามนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เอาไปให้อีกสองเป็นห้า ห้าโกโก้ห้าห่อเอาไปส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ โฟมล้างหน้าดีท็อกผิวนี่ของพี่แดง กระเทียมนี้ของครูแอดนะคะ แล้วก็ยาสีฟันนี้ของพี่สุนะคะ ครูอยู่บ้านดอนค่ะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเเดี๋ยวโรงเรียนเขาจะให้คุณครูเนี่ยไป ร่วมกันบริจาค ร่วมกันบริจาคของที่หมู่บ้านที่ ที่น้ำท่วมนะลูกนะ ตอนนี้ครูอยู่ในขั้นตอนของการ บริจาคเงิน และเดี๋ยวก็ครูแต่ละคนก็จะ หาเสื้อผ้าที่ ที่พอจะช่วยเหลือได้ไปสนับสนุนตามหมู่บ้านต่างๆ เดี๋ยวก็จะเห็นคุณครูไปนะคะ หมู่แปดหมู่เจ็ดแล้วก็ หมู่ไหนอะคลองมุยหมู่สิบสาม นะคะ ครูสอนวิชาอะไรภาษาอังกฤษจ้า นี่ของพี่สุนะคะ ของพี่สุวันนี้สักดานะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จบไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดู โอเคนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย